สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันนักคำลินปาร์ตี้อีกแล้วนะครับ นี่ผมก็ไปทำสกิลมาใหม่อีกแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการนอนห่มผ้าห่มกันนะครับ เดี๋ยวอะไรโผล่ขึ้นมาเนี่ย ไม่รู้นะครับ ช่างมัน แล้วกด ไป นี่ครับ เอาเตียงนอนมาแล้วก็ สแลบไม้นะครับแล้วก็บล็อกอะไรก็ได้นะครับ นี่อันนี้เอาใส่ นี่นะครับ แล้วก็วางเตียงเลยนะครับ นี่นะครับ ขุดแล้วก็วางสแลบ เดี๋ยว แล้วก็เอาบล็อกดินมานะครับ เอาวางเลยนะครับ นี่ครับ วาง นี่ครับ ก็เสร็จแล้วครับ วางไป แล้วก็ทำลายเศษเหมือนกับว่า ก็จะรู้ไงครับว่า ก็จะ รู้ไงครับว่าผมทำอะไรไว้ นี่นะครับ เจ๋งมากฮ่าฮ่า เจ๋งมากนี่